ครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการก่อรั้วแล้วก็จับเซี้ยมทิ้งไว้นะครับ ยังไม่ได้ฉาบ นะครับ เป็นเซี้ยม พี วี ซี นะครับ เซี้ยม พี วี ซี อันนี้เป็นรั้วต่างระดับนะครับ เซี้ยม พี วี ซี นี่จับง่ายครับ วางง่าย ครับ วางได้หมดนะครับ สวยงามดีครับ เซี้ยม พี วี ซี อันนี้เป็นการจับเซี้ยมที่ทิ้งไว้นะครับ เซี้ยม พี วี ซี ส่วนอันนี้ฉาบแล้วนะครับ ถ้าฉาบเสร็จแล้วก็ เป็นลักษณะสวยงามแบบนี้ครับ เข้ารูปเข้าทรงดีครับ สวยครับ อันนี้เป็นรั้วบ้านนะครับ รั้วบ้าน นี่ครับ จะเห็นขอบสันของ เซี้ยม พี วี ซี นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูเซี้ยมที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับ เป็นเซี้ยม พี วี ซี นะครับ นี่ครับ เซี้ยม พี วี ซี ไคเซน ครับ ความยาว สอง เมตรนะครับ ถ้ากล่องนี้ก็จำนวน ร้อย เส้น ผมจะดึงออกให้ดูครับ <coughs> เนี่ยครับ ลักษณะ ก็จะเป็น สามแฉกนะครับ สองด้าน สองด้านก็จะมีรูเพื่อสำหรับปูนก่อยึดนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสันของเซี้ยม ครับ สะดวกสบายครับ ตอนนี้